How is you like it?
I loved it. I love Turkey. Yeah. Great food.
Ankara is very cold winter time.
Yeah. I like the food. Been all over.
You love New York, huh?
I live here 8 years almost.
Oh, okay.
I like New York. Yeah.
I grew up here, but
Oh,
live in Florida for about like there's no state tax in Florida, so tax the gas.
Airport Corporate Center. Did they have the self service here when you fill the gas? Self service or you have the service here in New York? Sir, when you fill the gas,
They still have full serve gas station.
Yeah.
They still have, in New York, yeah.
They have still, yeah.
Full serve that. They still have full serve.
ที่นิวยอร์ก
They pay more though. Full serve.
This I'm not going gas station. This electric car.
Yeah, it's electric.
Oh, okay.
I just plug in, plug out.
That's it.
That's it.
อ๋อโอเค แต่เขาบอกว่าที่นี่ทุกคน
But
ที่นิวยอร์กจะมีเด็กปั๊มให้บริการ
yeah, gasoline car is much better. You have to wait sometime 1 hour to
For charge.
charge. Yeah.
Yeah.
Yeah, but in Florida ทุกคนต้นไม้ เป็นฤดูใบไม้ร่วงทุกคน Autumn. They still have four season here, huh?
Yeah. Yep.
Oh wow.
In a quarter mile, keep left toward New York 27 West using the left lane.
Burger King. Lakeland. ทุกคนที่นี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ มองไปทางไหนก็จะเหลืองอร่ามไปหมดเลยค่ะ ที่นี่ต้นไม้จะเยอะมาก ต้นไม้เยอะจริงๆ ดูข้างนอกทุกคนดูข้างนอก ตอนนี้เราอยู่ทางด่วนนะคะ East Islip Long Island ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง Uber ไปที่โรงแรม Not this one. That's hotel over there. No?
I don't think that's a hotel.
I thought it's a hotel. ดูต้นไม้ทุกคนต้นไม้เยอะมากนะคะ เยอะจริงๆเขาปลูกต้นไม้ก็ปลูกบ้านอยู่ในกลางต้นไม้นะที่ลองที่ไอซ์ลิปเนี่ย แถบนี้เป็นย่านเก่าถิ่นเก่าของคุณสามีมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราจะมาเช็ค เราจะลงจาก Uber แล้วเราจะไปเช็คอินอุ้ยอากาศหนาวค่ะทุกคน อากาศหนาวค่ะ
All right, drive safe, man.
Thank you.
Thank you.
Good luck.
Thank you.
อือฮึมาเราจะไปเช็คบิลกัน โอ้ยกลิ่นอาหารหอมชวนรับประทานมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินกันนะคะทุกคน น้ำนี่เขาน่าจะให้ฟรีนะ เดี๋ยวรอเช็คบิลก่อน Welcome to New York ค่ะทุกคน โรงแรมอย่างนี้นะคะ คืนละ400โอ้ยอีพ่ออีแม่ คืนละ400ว่าซั่นหมื่นกว่าบาทตีคิดเป็นเงินไทยซะหมื่นกว่าบาทเนาะ ราคาหมื่นกว่าบาทที่เมืองไทย โอ้ยมีฮอดอาหารฟรีให้อยู่นี่ไม่มีอาหารฟรีค่ะ ไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ คืนละ400ต้องไปหาข้าวกินเองเด้อพี่น้อง Welcome to New York ค่ะ โอ้ my god อะไรก็แพงไปหมดเลย แพงสุดๆ นี่ดูห้องนอนคืนละ400เนี่ย แค่นี้แหละคืนละ400ไปโพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง อาหารเช้าก็ไม่ฟรีนะคะ ต้องไปหากินข้าวเองโอ้ยทุกคนตอนนี้เรามาที่วอลมาร์ทค่ะ คุณสามีลืมแปรงสีฟัน เนี่ยโรงแรมอยู่ข้างหลังนี่ทุกคนเนี่ย โรงแรมนะคะวอลมาร์ทก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยทุกคน โรงแรมอยู่ใกล้กับสนามบิน public สนามบินพวกไอสายการบินพวกไอเครื่องบินส่วนตัวนะคะทุกคนวอลมาร์ทที่นี่เขาไม่มี bag, no bag. You have to have your own bag.
Really?
อือฮึ
No bags?
No bags.
Bags?
Yeah.
Yeah, paper bags.
Just a regular bag, any kind of bag.
Paper. All right.
Yeah.
Wow, they different, huh?
Yeah.
Okay. That's it.
That's it.
Oh my <laughs> god.
That's all I got, man.
It's okay then. I
Oh no.
Yeah.
put in my bag.
Oh, no problem.
<laughs> ที่นี่เขาไม่มี bag. But thank you for your service.
No problem.
<laughs> I thought we have the bag like
Have a oh, it's smaller one.
in our state, yeah.
Oh, I got you.
Wow, people waiting line over there. เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ปูนามาช้อปปิ้งที่วอลมาร์ทนะคะ ทุกคนเรา ช้อปปิ้งที่วอลมาร์ทก็เป็นลูกค้าประจำของวอลมาร์ทอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า ไปที่ไหนมันก็จะมีแต่วอลมาร์ทในประเทศนี้ แต่ว่ามันมีความแตกต่างอะทุกคน ที่นี่อะถ้าคุณมาช้อปปิ้งนะคะเขาจะไม่มีถุงให้ ถ้าคุณอยากได้ถุงคุณต้องจ่ายค่าถุง ฉะนั้นถ้าใครมาช้อปปิ้งที่วอลมาร์ทที่นิวยอร์กเนี่ยคุณจะต้องเตรียมถุงมาจากบ้านกับทุกคน ไม่งั้นนะคุณต้องซื้อถุง เราไม่รู้ไง เพราะว่าเราอยู่ที่ฟลอริดานะถุงเช่ากี่ใบก็ได้ เพราะเขามีถุงให้บริการถุงพลาสติกนะถุงหิ้วค่ะทุกคน แต่ที่นี่นะคะ ทุกอย่างคุณต้องจ่ายหมดเลย ที่นิวยอร์กอะไรคุณก็ต้องจ่าย ไม่มีของฟรีค่ะทุกคนอะไรก็ต้องเสียเงินค่ะ เข้าห้องน้ำ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย คุณจะไปเข้าห้องน้ำฟรีเข้าไม่ได้ คุณต้อง ไปซื้อของก็ก่อนเขาถึงจะให้คุณเข้าห้องน้ำ มันแตกต่างกันไหมแตกต่างกันไหมความเป็นอยู่และความสะดวกสบายที่รัฐฟลอริดากับนิวยอร์กมันแตกต่างกันมากกันทุกคน แตกต่างกันจริง ๆนะคะ ตอนนี้ก็ ปูนากับสามีจะเดินไปหาข้าวกินกัน เพราะว่าเรา ไม่ได้เช่ารถค่ะ เพราะว่าโรงแรมอยู่ตรงนี้เอง เพราะว่าพี่ชายจะมารับเรา เราก็เลยไม่เช่ารถเพราะว่าพี่ชายจะเป็นโซเฟอร์นะคะ พาพวกเรา ไปตรงโน้นตรงนี้นะคะ เราก็เลย ไม่เช่ารถกันนะคะ มาเดินออกกำลังกาย มาเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารกันอาหารเที่ยงนะ โอ้ ตลกดี ตลกมากเลย แตกต่างมากเลยความเป็นอยู่นะคะ พาไป ดู หลอดไฟ
Sit at the bar or what?
I don't know. Whatever you wanna sit there.
I don't know. If you do that, you gotta wait for somebody to see you.
Oh yeah.
Yeah.
เดี๋ยวต้องรอ โอ้ยดอกเบญจมาศสวยมากเลยทุกคน สวยมากเลย ช่วงนี้มันเป็นช่วง หน้าดอก ฤดูใบไม้ผลิ และดอกพวกนี้ เพราะว่ามันอะไรเขาจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนและก็ Thanksgiving เขาดอกไม้พวกนี้จะออกมาเยอะช่วงนี้ Thank you, ma'am. What's that? Oh, I can't wait. I need food tonight.
Mm.
<laughs> โอเค ได้โต๊ะอาหารแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Two. Two.
คุณสามีก็จ่ายค่าอาหาร แล้วก็ต้องคิด
That's 10. That's 49.
เปอร์เซ็นต์20%ให้พนักงานเสิร์ฟนะทุกคน
So 1.
เครื่องคิดเลขมีนะ แต่เขาไม่ใช้เขาใช้หัวสมอง
Right, so it's
<laughs> You need help, Daddy?
10,
You need my new finger?
10.
<laughs> You need my finger?
Wait. Wait. Stop. 10, 10.
โทรศัพท์มีก็ไม่ใช้
That's right.
Why not use the phone?
17, 60.
20%ทุกคนร้อย
20%. That's all I get.
How many percent?
20.
20%
That's all you get.
อาหาร101ก็จ่าย120
$60.
อือฮึ20%ทุกคน
Make sure it's right real quick.
พนักงาน เสิร์ฟ <laughs>
Yeah.
Yeah, use the phone. Come on, man. ไปใช้มันคิดสมัยนี้ก็ไม่ไปคิดเอาหัวคิดเราก็ใช้โทรศัพท์
48.
You ready? Thank you for your lunch.
Oh, thank you.
อือฮึได้ยินแต่บอกว่า อเมริกัน ได้ยินแต่บอกว่า
Watch your step. Watch your step.
อเมริกันแชร์
There's a step. There's a step. Watch the step.
พอมาอยู่จริงๆ เราไม่แชร์ค่ะมีแต่อเมริกันจ่าย <laughs> โอเค ได้เวลาไปโรงแรมแล้วอ๋อไปพักสักแป๊บ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปทานอาหารเย็นกับครอบครัวกันค่ะ เดี๋ยวเดินทางกลับโรงแรม อิ่มแต้เลย อิ่มแต้เลย Daddy, I wanna take a nap.
<laughs>
อู้หนาวทุกคนอากาศเริ่มหนาว แล้ว
We get a little bit of a walk. A little bit of a walk.
Yeah.
Look at all these crows, man.
อุ้ยดูกากา อย่าไปยืนแถวนั้นนะมันขี้ใส่หัว They have a truck here, Daddy. They have a truck here. There's another truck here. Oh, shopping cart. โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วทุกคนเนี่ยโรงแรมอยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนกลางวันนอนงีบสัก2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะ ออกไปทานอาหารเย็นโอ้ยจะกินได้เพราะอาหารเย็นนี่ข่อยเมื่อยข่อยอิ่มแอแต่เลยนี่พี่น้อง อิ่มแอแต่เลย Sun go down มันหนาวแท้ๆ หนาวมากเลยทุกคนมันหนาวหนาวจนปากแหล่เลยพี่น้องหนาวจนหนาแหล่ปากแหล่แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อากาศหนาวค่ะโอ้อยู่แต่ฟลอริดาอากาศร้อนมาเจออากาศหนาวโอ้ย หนาวหนาวหนาวโอ้ยสงสัยรถมารับนะคะดูรถลิมูซีนกันบัลเริ่มบัลล่าปาทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ไม่รู้มารับอีฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ๋อไม่ใช่หรอกค่ะเขามีงานแต่งงานค่ะเขามารับเจ้าสาวแล้วก็ญาติของเจ้าสาวค่ะมารอกัน ที่ในโรงแรมนี้ค่ะเดี๋ยวต้องมารอดูว่าเจ้าสาวจะหน้าตาสะสวยขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ